มาแล้วพี่น้องรถเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้นะครับผมพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับอยู่ในหิบ้านนะพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวข้าวของสัมมปิฟาร์มนะครับเป็นทีมงานสัมมปิฟาร์มนะพี่น้องเนาะ มาสู้เบิ่งกับพี่น้อง สู้เบิ่งนะครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้ล่ะครับไกลเติบอยู่ ก็บ่ไกลปานใดนะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับเข้านะครับตอนนี้ เออเออได้ได้บอกเบอร์มา นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเบิ่งนี่เจ้เพิ่นนะครับบอกมาเลยเบอร์นะติดต่อได้นะครับเพื่อจะเกี่ยวข้าวนะครับสัมมปิฟาร์มนะครับนี่
ศูนย์เก้าแปด สี่หนึ่งสอง สี่สองศูนย์สอง
โอเค ติดต่อได้นะครับสัมมปิฟาร์มนะครับรถเกี่ยวข้าวสัมมปิฟาร์มช่วงนี้พยาเกี่ยวข้าวนะครับแถวบ้านม่วงลาย ซอยโคกลายนะครับผมติดต่อได้นะครับสัมมปิฟาร์มนะพี่น้องเด้อ เอ่อบริการถึงที่นะครับเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้นะ นี่ครับสัมมปิฟาร์มนะครับผม รถเกี่ยวข้าวสัมมปิฟาร์มนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทีมงานรถเกี่ยวข้าวนะครับสัมมปิฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับ ขับยาวไปยาวไป ครับเห็นบ่ครับลวดเดียวนะพี่น้อง แป๊บเดียวนะครับให้นี่ให้ยาวนะพี่น้อง ลวดเดียวนะครับเห็นขี้เห็นบ่นี่ มีขี้นะครับต่อเฟืองนะพี่น้องเนาะ ครับ ขี้จากจากจากออกน้ำก้นนะ ครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปให้ได้ละบัดนี้ ให้ได้ต่อละบัดนี้ พวกเขามุ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง ส้มไปเรื่อยนะครับ ส้มซาค่ำนะพี่น้องเนาะ ปริมาณกับมันนี้ว่างนะพี่น้องก็เลยเห็นรถเกี่ยวกับมาเบิ่งนะพี่น้อง อ่ารถอัน ทีมงานเดียวนี่แหละ ในบ้านโคกลายนี่แหละครับทีมงานสัมมปิฟาร์มนะครับนี่เห็นบ่นี่ รถสัมมปิฟาร์มนะพี่น้อง ผู้ใดอยู่แถวสกลนครนะครับในละแวกตำบลม่วงลายเนี่ยติดต่อได้เด้อ นะครับผม เนี่ยมาแล้วบาดเนี่ยมาแล้วบาดเนี่ย แล้วพี่น้องมาแล้ว แล้วให้เนี่ยบาดเนี่ย แล้วเราไปนอกให้แล้วล่ะ ไปให้ใดต่อละบาด ไปแล้วพี่น้อง คือจิเบิดเนี่ยไม่ให้นึกเนี่ยคุณ คำแม่นแม่นกับคำแม่นแม่นกับอยู่พุ่นเด้อให้พุ่นเด้อนะครับ มันสิแม่น เมื่อละบ๊อบมาเลย ฮะ เมื่อละ เออเป็นเจนุกนี่นะครับเมื่อให้นะบ่ได้เกี่ยวบ่ มาทันสุกยังมาทันสุก
มันซุกความเดียวสก้อนน้ำทางนู้น
โอ้อันนี้ครับนี่เบอร์เพื่อนนี่ นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ ไปแล้วรถกระได